ก็โอเคผมดูครับผมอยู่ผม Cok CH Channel นะผมวันนี้ก็จะมารีวิวกิจกรรมของ ROV นะผมขออนุญาตเบาเสียงแป๊บนึงนะ เสียงน่าจะดังไป โอเคผมก็ <coughs> กิจกรรมผมที่มาก็คือส่วนของขั้นฟรีนะผม ที่แจกส่วนของตัวละครเคนแล้วก็กิจกรรมการันตี150คูปองนะผม พิมพ์เปิดแล้วนี่ผมก็คือ150คูปองนะผมโอเค เอ้ย150 510คูปองแล้วก็สุ่มเนี่ยตามไปนะ โอเคก็อันนี้อยู่ใน ID รองนะผม ID หลักผมนั่นไปนะผม ID หลักผมไม่ได้เข้านะผมคือสุ่มได้แหละ ผมเอาส่วนของยีน่า skin นี้มาแล้วก็ เขาเรียกว่า ดูกันบ้างนะ แล้วก็อิชา skin อิชาผมไปเล่นมาอยู่ ผมไปซื้อ199เห็นมันแบบนั่นดีก็ซื้อมาสรุปอย่าซื้อ <laughs> ทำของให้ดูกันนะ ไม่เปิดอันนี้ขอดูวะ อิชาเป็น support ป่ะ support mage เนาะใช่ไหมพี่อิชา นี่ผมได้อิชา skin สีฟ้า skin ไหนวะ ฮะ เอ้ยเดี๋ยวพอได้ skin นี้มา รู้สึกไม่เคยคุ้มเท่าไหร่แล้วก็แล้วก็ <coughs> ไอดีนี้ผมได้ไปส่วนของผมไปซื้อส่วนของ carry เหรอวะ นี่ผมซื้อยอนมาผม skin ยอนนี้ อย่าลืมไปส่งนะกิจกรรมแจก100ให้แจก510คูปองนะผมแล้วเก็บดีๆถึง1,000ได้เลยนะ โอเคก็แล้วก็ซื้อส่วนของวอลเลอร์พาร์ทมาผมขั้นนี้ ไหนก็ อยู่ใน ID ลองได้มาเดี๋ยวเราจะมารีวิวส่วนของ skin จีน่านะผมหาก่อน อยู่ไหนนี่ผมจะมารีวิวส่วนของจีน่านะผมโอเค เป็น skin ขั้นที่มองว่าสำหรับสายฟรีก็ สวยแต่ก็อีกแค่5วันนะผมถ้าทันก็เก็บซะ ใช่ป่าวะดูอ่ะดูไงวะ น่าจะเหลือ5วัน และใครที่ยังไม่อยากนั่นก็เดี๋ยวไปดูแล้วกันนะโอเค ก็เป็นเรียกว่านะมันเรียกว่าไป ไหนวะ ไปรอขั้นหน้าผมโอเคได้ offlane พอดีเหมือนเกมรู้ใจผมโอเค มา ยีน่ารับจบผมเกมนี้RV อาจจะก็ RV ผมเปิดให้เล่น skin ตัวละครฟรีนะผมนี่ เห็นไหมตัวนี้เราเล่น skin ตัวละครฟรี โอเคมาอันนี้ถ้าเราไม่ใส่จะเป็นสีทอง ผมรู้สึกว่า สีทองเนี่ยสวยมากความรู้สึกผมนะ โอเค แล้วก็นั่นต้นชิปที่นั่นต้นน่าจะมีโชว์เปิดกล่องให้ดูนะเพราะว่าอัดคลิปไว้อยู่ วันนี้ก็เปิดฮีโร่กับ skin เล่นฟรีค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะผมนี่ ทันจิโร่ เดี๋ยวผมจะรีบเก็บขั้นนะกันนะเพราะว่าเติมมาเพราะว่าซื้อมาแล้วก็ต้องเติมซื้อมาแล้วก็ต้องใส่นะผมเพราะว่า ลิกเตอร์เนี่ยผมอยากได้ลิกเตอร์แอบสวยอยู่ ID หลักผมซื้อ skin นี้มานะอยากได้พอดี มาลองเลยเดี๋ยวมา โอเคครับผมมาครับผม skin สวยมาก เดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์เลยนะหลายๆคนอาจจะเห็นรีวิวแล้วแต่ผมเพิ่งมารีวิวผมก็ นี่โอ้โหแล้วแต่ละฝั่งโอ้โห skin over ทั้งนั้นเลย เอาเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนชื่อแบบว่าเปลี่ยนชื่อว่า เราเปลี่ยนชื่อว่าเรามาดูกันสิว่าiPad Air A16 จะไหวกับ skin ระดับเทพไหม อยู่ได้แต่ละคนแล้วดูแต่ละตัวโอ้โห ไม่รู้จะไหวไหมนะแต่ผมอยู่ rank Plat อยู่ rank Plat ไม่รู้จะไหวไหม มาลองกัน เดี๋ยวมันจะ peak มากเลยนะถ้าผมเล่นอยู่แล้วแบบหูฟังมาส่งอ่ะ โคตร peak อ่ะเอาดิ skin นี้เป็นส่วนของระดับ limited ส้มนะครับผมโอเคถ้าว่าไม่มีนะแต่ผมบอกเลยผมถ้าได้เห็นถ้าได้ยินเสียงเอฟเฟกต์อาจจะชอบมากๆแต่ผมรู้เอฟเฟกต์จะเสียงเอฟเฟกต์จะเข้านะ แต่คือเสียงเอฟเฟกต์มันดังเดี๋ยวท้ายคลิปน่าจะมีให้ดูท้ายคลิปจะมีให้ดูนะผมโอเค มา อุลตร้าแมนเพนนะผมดอชอ ปรามี่
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ขนาดเบาเสียงแล้วเนี่ยยังมีเสียงกว่า ผมเล่นยีน่าไม่ค่อยเป็นนะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ผมเล่นยีน่าไม่ค่อยเก่งขนาดนั้นก็อย่าว่าผมนะอย่าว่าผม ผมกลัวเสียงในเกมมันดังไปอ่ะเข้าใจปะ ผมกลัวแบบเสียงมันดังแบบปึ้ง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 อ่ะผมกลัว ชี้โต๊ะมา แล้วอย่าไปยืนวัดกันมากเดี๋ยวชิ้นแรกเอาตัดเลือดเลย ดูเอฟเฟกต์เห็นปะ เชี่ย เสียงเอฟเฟกต์เหรอวะนั่นน่ะแล้วกูดูว่าระเบิดลง ผมรู้เบาเสียงขอโทษ นี่กันนะ มาดูตีปกติเห็นไหม ทองเป็นขนนกไอ้เกโตตีไปแล้ว เสียงเอฟเฟกต์ค่อนข้างที่จะ ดังมาก ดังมากมาก ตีดิ เอาเลยครับ เดี๋ยวผมต้องตัดเลือดนะชิ้นเนี้ยโอ้โหนี่แค่ rank Plat เนี่ยนี่กูตึงกับ rank Plat เหรอครับเนี่ยว้าว เชี่ยปกติไม่เคยตึงกับ rank Plat โอเคเอาอยู่ฮันอยู่ นี่มันแจกคิริโตะร่างสองเล่นเหรอเวอร์นะถ้าทำไม่เล่น <coughs> รีครับรีเดี๋ยวชิ้นแรกออกรองเท้า เกาะแล้วก็เจาะเล็กเลยผมเจาะเล็กแล้วก็ขึ้นสตันเลือดเลย โอเค warp ใหญ่ warp ใหญ่ชอบชอบ โอเคครับฝั่งเราได้ first blood มาแล้วนะครับโอเคเราขึ้นจอดได้เลย คิริโตะเนี่ยมึง late game เจอกูแน่ late game เจอครับผมคิริโตะเห็นตรงนี้ห้าวห้าว โอเคเดี๋ยวเราไปฟาร์มก่อนนะเราต้องรีบเวล4ครับไม่งั้นเราสู้คิริโตะไม่ได้ เอฟเฟกต์ skill อะไอ้ passive เด้งอะปึ้งโคตรดังอะ เออ รับไม่ได้วะ main ยีน่าจะเพิ่งด่าผมนะผมเพิ่งกลับมาเล่นยีน่า นี่โคตรผิวอ่ะ แต่เสียเอฟเฟกต์เก็บ stack ดังมากฟิงโคตรดัง ใครจะซื้อ skin นี้คิดดีๆนะครับผม คิดดีนะ passive เด้งดังดังมาก ดังมากดังแบบฟิง โคตรดัง เออ แต่เอฟเฟกต์ โดยรวมคือสวยมากครับผมเป็นระดับ ที่ สวยของสายฟรีพูดว่าสายฟรีเพราะว่าหลายๆคนน่าจะเตรียมมาซื้อกัน น่าจะตายนะผม ฮะมี ulti เหรอตายแล้วมัน คือมันบอกว่าผมโจมตีเว้ยแต่มันไม่ขึ้นมา มาผลฟ้าจบบนด้วยครับโอ้โหไม่มีใครบอกกูเลย บนพี่บนพี่ครับพี่ครับแรงแพทครับพี่ขึ้นมาหน่อยครับ โอ้แล้วมันดูแถบเปล่า พี่ครับมันแทบป้อมกูแล้วพี่เช็คคลิปพี่เออ มีฟิกไหมพี่ อย่าหาทำนะผมมาแล้วเอาฟิกเกอร์แล้วเอาคิวมาอย่าหาเล่นนะ มึงรบเกมทิ้งเดี๋ยวนี้เลย โอ้โหเฮียทุกคน เฮ้ยคิริโตะมึงมี ulti แล้วเหรอ เอา เอา เอ้ยคนตัดต่อตัดไฮไลท์ดิเมื่อกี้ เออมึงตัดไฮไลท์ดิไอเพลงอะไอนะไอเพลงบราซิลอะ เออไปตัดดิ <laughs> โอเคครับได้มา2คิวอิ่มนะตอนนี้ ได้เรื่องได้เรื่องได้เรื่อง เข้ามาเร็ว โอ้โหเชี่ยมึงก็มาไวเกินไอ้เชี่ยผมยังตัดเลือดมันเหรอ โอเครู้แล้วไอ้อาสนะน่าจะออกครับผมบัตน่าจะออกโอเค เป็นเรื่องธรรมชาติของ rank Plat ครับ นี่ดูมันเดินกาดกูเลยย่า ได้ มาดิมาดิมาดิทันจิโร่กูมาแล้วดิ ทันจิโร่กูเอาแล้วลำทันจิโร่กูลำ ลำลำลำอยู่นี่แลดกูบาบราซิลโป้เฮียเดี๋ยวกูด่าได้เฮีย ผมก็ถือว่าสกอร์เป็น 4-2 นะผมโอเค อาจจะไม่ได้ตึงนะผมหรือว่าตึงก็ไม่รู้นะหรือสำหรับกูตึงมือเองกูก็ไม่รู้ <laughs> นะผม โอเค แล้วไปช่วยล่างนะและเอาความจริงผมต้องไปเคลียร์กลางนะแต่ผมช่วยล่างก่อนดูสภาพแล้วดูสภาพดิ <laughs> ดูสภาพทุกคน โอ้โหเฮียอะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ยกูตายว้าว แต่เมื่อกี้ frame rate ไม่ตกนะหยานกูเพิ่งมาทันจิโร่รำครับปัจจุบันนี้ อ้าวแล้วแรดกูมันไม่ตีป้อมเหรอแล้วฮะแล้วมันคือเฮียอะไรวะฮะฮะฮะ โอเคครับผมขอโทษ ผมเอา ฝีมือ rank Con มาเทียบ rank Plat ไม่ได้ผมขอโทษครับ ผมขอโทษครับ ผมขอโทษครับผมจะไม่ทำแล้วครับผมจะทำมันจะหยุดหยุดทุย ขอให้เฉยๆรอบนะ โอเคผมขอโทษครับผมที่เอา rank Plat กับ rank Diamond ไปที่rank Con ไปเทียบกันขอโทษครับ มึงเข้าไปเลยไม่ล็อกมึงล็อก ถ้ามึงจับกูหนีเอง เอาไงมึงเอาไงกูละ ไงอะ ก็ไม่ต้องสงสัยครับผมเล่นอยู่ใน rank Plat นะก็อาจจะ มีคนเห่อ skin ค่อนข้างที่จะเยอะ โอ้ ตาย ป้อมแตกปะแตกเนาะ โอเค แอบสวยนะ skin เนี้ยทองอร่ามเลย โอ้ยไหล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 
ดาร์กมันดาร์กมันดาร์ก
อะไรนะพี่ตี dark เหรอพี่อ๋อโอเคพี่มาตีกันแหละพี่มันติด buff อยู่พี่ เห็นนี่ไหม มันน่าเห็นผมแล้ว มันน่าเห็นผมแล้วถ้าปกติมันต้องเอา skill 2เช็คแล้วถ้าไม่เช็คกูใส่เลยเอาดิ ปิ้ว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  ฮะ เฮียอะไรนั่นน่ะ ผมขอโทษครับ แต่กูเล่นดีสุดแล้ว ขอโทษครับแต่กูไม่ผิด <laughs> ขอโทษครับแต่กูไม่ผิดคำเดียว หมอตัดเลือด ตีสิครับพี่ก็ตีกันสิมึงก็ เอ้ยผมรู้แล้วผมได้คลิปใหม่แล้วผมได้ใช้ได้ไปแล้วผมจะเอาไอดีแรงเพชรเนี่ยไปเล่นกับผู้เล่นทางบ้านด้วยเออ เออมันน่าสนใจด้วยอันนี้ไอดีแรงเพชรอยู่นะผมเอาไอดีแรงเพชรไปเล่นกับผู้เล่นทางบ้านได้ปะ อยากเห็นแบบคนเปิดไมค์อ่ะแล้วก็ด่ากันอ่ะเออใช่เออเนี่ยไหนๆก็แบบได้ไอเพชรมาแล้วขอแบบขออยากลองหน่อยไง เห็นนั่นปะคิดโตอยู่อ่ะ ขอโทษ เฮ้ยคนตัดต่อเมื่อกี้ตัดออกเลยนะเมื่อกี้ตัดออกเลย <laughs> เมื่อกี้ตัดออกเลยนะเมื่อกี้ไม่มีอะไรเมื่อกี้เหมือนมีอะไรแปลกๆ ไหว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 ทันจิโร่ไหว stun แล้ว slow แล้วไม่ stun บัตเตอร์ไฟมาบัตเตอร์ไฟมา อย่างนี้ต้องใส่แล้ว เอ้ยอย่าโอเคครับก็น่าจะจบแล้วนะทุกคนตอนนี้ แบ่งคนมาทีมแล้วหน่อย <laughs> ฝั่งนู้นน่าจะออกผมว่าบัตน่าจะออกไอ้บัตเตอร์ไฟอ่ะ โอเคผมจบไปที่เรียบร้อยผม skin การรีวิว skin ยีน่านะผมแล้วก็กิจกรรมต่างๆมากมายผมก็จบไปแล้วนะ โอเค สำหรับใครที่อยากเล่นกับผมผมก็คอมเมนต์มาได้นะก็อยากเล่นด้วยผมโอเค skin ยีน่าค่อนข้างที่จะสวยนะแต่ไม่ได้ M ไม่ได้ M ด้วยไม่เป็นไรผม โอเค จบแล้วผมโอเคก็ขึ้นแพลตินัมแล้วเนาะ2 ดาวโอเคอิ่มๆครับผม โอ้กูไม่โชว์หรอกโอเคก็เอาไว้ เฮ้ยเอาไว้แค่นี้ก็แล้วกันผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าผมโอเคนะ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ไปรับ skin เคนผมอย่าลืมไปรับกันนะครับผมโอเค นี่ซื้อแม่งเลย <coughs> โอเคผมก็เจอกันคลิปหน้าของคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันครับผม bye